และแล้วล่าสุดนะครับตอนที่ หกสิบห้า ก็ออกมาแล้วครับ บ้าน่ะสองนาทีเลยงั้นเหรอ นี่พวกเรา Cat Tales ต้องกาวทีเดียว สอง นาทีเลยงั้นเหรอ คุณ dafuqboom ก็จัดหนักจัดเต็มไปไหมเนี่ย แต่มาขนาดนี้แล้วก็จัดเต็มไปเลยครับ อันดับแรกเราก็คงต้องพูดก่อนนะครับว่าพวกเราอยู่ที่ไหน ในแผนที่นี้เราจะได้กลับมาในจุดของตอนที่ หกสิบ ที่ สอง หน่อผู้กล้า Press F to Respect สองหน่อ cameraman ที่พลีชีพของพวกเขาเพื่อที่จะถ่ายทอดเหตุการณ์ต่างๆของ G-Man ครับ หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือสนามบินสักที่ที่ใดสักที่หนึ่งในเขตของเมืองตะวันออกกลางนี่แหละ โดยต้องให้เพื่อนๆทำความเข้าใจก่อนว่า ในตอนที่ หกสิบ ที่สองหน่อ Press F ตุยเนี่ย เขาอยู่ในเขตเมืองตะวันออกกลาง แต่ตอนนั้นเนี่ย Titan Cameraman และ titan speakerman เนี่ยเขายังอยู่ในเขตลอนดอนหรือก็คือประเทศอังกฤษ เพราะต้องไปเจอกันและรวมกลุ่มกับ Speakerman ที่น่าจะหลบซ่อนอยู่ที่ลอนดอนหลังเสียกำลังพลไปจำนวนมาก ทำให้เราต้องดูเหตุการณ์ต่างๆผ่านลาร์ tv man นั่นเองครับ หรือพูดง่ายๆก็คือเราใช้เวลาประมาณ ห้า ตอน เพื่อที่จะมายังสนามบินที่พวก Skibidi Toilet ใช้เพื่อเป็นฐานทัพนั่นเองครับ และมันทำให้เรามั่นใจครับว่า สงครามระหว่างกลุ่มพันธมิตรไม่ได้เกิดขึ้นแค่เพียงที่เดียว แต่มันเกิดขึ้นพร้อมกันทั่วโลก ถ้าเพื่อนๆจำได้ในตอนที่ หกสิบเอ็ด ที่ Black Speaker Woman โผล่ออกมา มีแฟนๆหลายคนที่อยู่ในอเมริกาบอกว่า เฮ้ยนั่นมันฟลอริดานี่หว่า หลักๆก็คือต้นปาล์มและตึกเนี่ยแหละครับ ที่ดูเหมือนฟลอริดาเปี๊ยบเลย และถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงแล้วก็หมายความว่า Titan Cameraman และ titan speakerman ของเราเนี่ยอยู่ในเขตของอังกฤษ ซึ่งอันนี้ confirm ได้แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะจะตีลังกากลับหัวดูยังไงมันก็คือลอนดอนลอนดอน ซึ่งในขณะเดียวกัน Black Speaker Woman เธอยังเคลียร์สถานการณ์อยู่ที่อเมริกาอยู่เลย แอบวงเล็บก่อนว่าคุณ dafuqboom เขาไม่ได้บอกตรงๆว่าอยู่ที่ไหน แต่แฟนๆเดาจากลักษณะของเมืองเอาครับ โดยในตอนที่ หกสิบห้า เราเปิดฉากถึงในมุมมองกล้องของ Point of View Cameraman เราจะเห็น Cameraman ตัวหนึ่งที่โดนเหล็กเสียบจนหัวหลุด และเมื่อเราซูมดูแล้วทำให้เรามั่นใจเลยครับว่า Cameraman ยังมีส่วนที่เป็นเครื่องจักรอยู่จริงๆ โดยที่เราจะเห็นแท่งเหล็กแบบเหล็กจริงๆ และเราจะได้เห็นตัวของ Cameraman ตัวหนึ่งที่ยกมือขึ้น เพื่อยอมจำนนก่อนที่เขาจะโดนเหล็กเสียบพุ่งทะลุตัวไป ก่อนที่จะมีเศษประกายไฟ แต่ทฤษฎีที่บอกว่าถ้ามีประกายไฟอยู่แสดงว่ารอดอาจจะต้องปัดตกไป เมื่อมีน้องใน Cat Tales มาบอกว่า พี่ครับพี่ครับพี่คิริโตะก็ไฟดับนะครับ แต่ยังกลับมารอดได้ ผมนี่ถึงกับว่าจังใดนะ พอผมกลับไปดู เออจริงด้วยคิริโตะเองก็ไม่มีประกายไฟ แต่ก็รอดกลับมาได้ แสดงว่าพี่คังรักก็น่าจะรอดได้เหมือนกันนะ พี่คิริโตะแกคงไม่ได้สิทธิพิเศษจากการเป็นเทพทู หรือเป็นพระเอกหรอกใช่ไหม ก่อนที่ฉากจะซูมไปหา Skibidi Toilet ที่ยิงตะปูใส่พวก Cameraman เขาก็คือ Jetpack Nail Gunner Police Skibidi Toilet ที่เป็นพวก Police Skibidi Toilet ที่เราไม่ได้เจอมานานมากมาพร้อมกับเครื่องยิงตะปู สี่ รู และมี jetpack ด้วย มันพยายามจะยิง Point of View ครับ แต่ใช่อ้าว Point of View มันคือ Blue Suit Cameraman นี่นาคราวนี้พี่เสื้อสูทสีฟ้าเราจะบุญหมดแล้วสินะอุตส่าห์รอดมาตั้งนาน ไอ้แมวโง่ แกดูถูกโชคของฉันมากเกินไปแล้ว นานี้ ใช่ครับ พี่แกรอดอีกแล้วครับ เพราะว่า Scientist Skibidi Toilet หรือก็คือปู่วิทย์ของเรา ได้มาส่งสัญญาณให้ทุกคนรวมตัวกัน เพื่อที่จะถอยให้ลูกพี่ใหญ่ครับ เพราะว่า G-Man Skibidi Toilet มาถึงแล้วนั่นเอง โดยที่ G-Man Skibidi Toilet ก็ได้เตรียมพร้อมเลยครับ เพื่อที่จะรับมือกับ Titan Cameraman และ Titan Speakerman ที่กำลังมาถึง พวกเขาทั้งคู่มาอย่างเท่เลยครับ พี่ Titan Cameraman ของเราเตรียมพร้อมมาก รีบใส่เกราะตรงกลางอกอย่างรวดเร็วเลยครับ แต่ทันใดนั้นเอง Skibidi Toilet ทุกตัวเนี่ยก็ถอยห่างออกไป ทิ้งให้ G-Man Skibidi Toilet เหลืออยู่ตัวคนเดียวครับ G-Man Skibidi Toilet ทำหน้าช็อกครับ อ้าว สิไปไซกันนี่ อ้าวทำไมทุกคนหนีหมดเลย ก่อนที่เขาจะหันไปหา Scientist Skibidi Toilet ครับ Scientist Skibidi Toilet เนี่ยก็โบกมือ bye bye จ้า หลังจากนั้นปู่วิทย์ของเราเนี่ยก็พาทุกคนว้าไปครับ ซึ่งในช็อตนี้เนี่ยผมรู้สึกขัดใจและตังหงิดตังหงิดครับ เพราะว่าถ้า Scientist Skibidi Toilet จะหักหลัง G-Man Skibidi Toilet จริงๆ เขาควรจะทำตั้งแต่ตอนที่ หกสิบ ที่กลุ่ม Astro มาตบ G-Man Skibidi Toilet แล้วครับ ไม่มีทางที่จะมาทิ้งง่ายๆ จริงไหมครับ ในจังหวะที่ผมดูตอนนี้ผมคิดว่า G-Man Skibidi Toilet น่าจะเล่นละครตบตา แอบตลบหลังอะไรหรือเปล่า แต่มันดันพีคกว่านั้นเฉย เอาเป็นว่าเราไปต่อกันก่อนครับ G-Man Skibidi Toilet ไม่มีทางเลือกครับ หันกลับไปยิงใส่ Titan Cameraman Titan Cameraman เปิดโล่สุดโกงออกมา และรับลำแสงได้อย่างชิวๆ Titan Speakerman ไม่รอช้ากระโดดเข้าไปข้างหลัง ด้วยความรวดเร็ว ในจังหวะนี้ทำให้เรามั่นใจมากครับว่า Titan Speakerman น่าจะเป็นตัวละครที่เคลื่อนไหวได้เร็วที่สุดในเรื่อง ในบรรดาตัวละครที่มีขนาดใหญ่แล้วแหละครับ Titan Speakerman สาดกระสุนใส่ไปหลายนัดเอาเรื่องครับ ทันใดนั้น Titan Cameraman ก็ยิงปืน railgun ใส่ตุ้มแรงจัดๆ ก่อนที่ Titan Speakerman จะเข้าไปที่หูของ G-Man และระเบิดหูด้วยคลื่นเสียง G-Man ผลักตัวของ Titan Speakerman ออกครับ ก่อนที่จะเอาหน้าไปชนกับ Titan Cameraman Titan Speakerman เนี่ยโดดขึ้นมาขี่หลังครับแล้วกดโถส้วม จะเห็นว่ากดเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่เป็นผลฮะ ในจังหวะนี้เนี่ยผมรู้สึกแปลกๆแล้วล่ะครับ เพราะว่าใน อี พี ที่ ยี่สิบสอง เนี่ย G-Man Skibidi Toilet สามารถโดนกดโถส้วมได้อย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ G-Man Skibidi Toilet คราวนี้กลับไม่มีผลอะไรเลย ได้ยังไงก็ไม่รู้ Titan Speakerman แกเองก็มีช็อตหันหน้าขึ้นมาหา G-Man ด้วยนะ อารมณ์แบบ what the fuck bro ก่อนที่จะโดน G-Man ยิงปลิวกระเด็น จังหวะนี้ Titan Cameraman ต้องช่วย Titan Speakerman ก่อนครับ เขาเอาค้อนทุบใส่ jetpack จนชิ้นส่วนกระเด็นปลิวกันเลยทีเดียว ก่อนที่จะเอาค้อนฟาดหน้าไปอีกหนึ่งที แต่ G-Man Skibidi Toilet เนี่ยถึกเอาเรื่องครับ มันพุ่งไปใส่ Titan Cameraman พี่ใหญ่ของเรา ก่อนที่พี่ใหญ่ของเราเนี่ยจะเอาปืน railgun จ่อหน้ายิงใส่ G-Man Skibidi Toilet ไปหนึ่งดอกจังหนับ และเอาค้อนฟาดจนหน้าบี้ หลังจากนั้น Titan Cameraman ก็อัดรัวๆแบบใส่ไม่ยั้งอัดใส่แก้ม G-Man ก็ยังดื้อครับไม่ยอมแพ้ เอาเลเซอร์ยิงออกมาจากตา จังหวะนี้ Titan Cameraman เอาโล่มาบังเอาไว้ Titan Speakerman ก็เลยโดดมาค่อมหัว และเอามีดเสียบตาทำให้เกิดการระเบิดขึ้นครับ ในจังหวะนี้ผมรู้สึกแปลกๆ เพราะว่าจากตอนหลายๆตอนที่ผ่านมา หัวของพวก Skibidi Toilet เป็นมนุษย์อย่างแน่นอน การที่เอามีดจิ้มตา มันก็ควรจะออกมาเป็นเลือด ไม่ใช่ออกมาเป็นไฟฟ้าและการระเบิดครับ แต่ตอนที่ดูครั้งแรกเนี่ยก็ไม่ได้เอะใจอะไร เพราะมันเร็วมาก ไม่เอะใจตอนดูรอบที่หกมั้งครับ หลังจากนั้น Titan Cameraman ก็จะจุดไฟเผาต่อ combo กับพี่ Titan Speakerman ครับ ในจังหวะที่ Titan Cameraman เอาไฟสีฟ้าเผา เราจะได้เห็นว่า Titan Cameraman หยุดชะงักครับ ไม่ใช่หยุดชะงักเพราะว่ามั่นใจว่าฆ่าได้นะ แต่เป็นการหยุดชะงักแบบเดี๋ยวนะ มันไม่ใช่ละ ก่อนที่เขาจะเห็นว่า ในใบหน้าที่เป็นโครงเหล็กของ G-Man Skibidi Toilet มี Skibidi Toilet อีกตัวควบคุมอยู่ ใช่แล้วครับ G-Man Skibidi Toilet ตัวนี้เป็นตัวปลอม อาจจะมีคนสงสัยใช่ไหมครับว่า เดี๋ยวนะ แล้วเป็นตัวปลอมตั้งแต่ตอนไหนกันล่ะ ผมก็คงต้องขอบอกว่า ครั้งแรกที่ตัวปลอมโผล่ออกมาก็น่าจะตอนที่ หกสิบสี่ เพราะผมจะลองพิสูจน์ด้วยทฤษฎีกาวๆดูครับ ในตอนที่ สี่สิบเจ็ด titan tv man โดน G-Man ยิงเลเซอร์ด้วยตาของเขา พร้อมกับที่ยิงเลเซอร์ แต่หลังจากที่ G-Man Skibidi Toilet ถูกลำแสงของทีวีไป ตัวของ G-Man Skibidi Toilet ก็สูญเสียพลังที่จะยิงลำแสงออกจากตา และมายิงแค่เลเซอร์อย่างเดียวครับทำให้เราเห็นว่าตัวของ G-Man เขาบาดเจ็บที่ตาแบบสุดๆ แม้กระทั่งตอนท้ายที่เขาฆ่า Point of View Cameraman ตัวของ G-Man เองก็ยิงเลเซอร์ออกมาแค่จากปืนเท่านั้น และในตอนที่ สี่สิบเก้า เราจะเห็นว่า G-Man เองก็ยังยิงเลเซอร์ออกมาแค่จากปืนเท่านั้นครับ ไม่ได้ยิงออกมาจากที่ตา ทำให้เรามั่นใจว่าตัวนี้ก็ยังเป็น G-Man ตัวจริงอยู่ครับ โดยในตอนที่ สี่สิบเก้า เขาจะใส่แว่นสำหรับคนตาเสียอีกด้วยครับ แสดงว่าตอนนี้ G-Man ดวงตามีปัญหา และสูญเสียพลังที่จะยิงเลเซอร์ออกจากตาไปแล้วครับ หลังจากนั้นเขาก็โผล่มาอีกทีในตอนที่ ห้าสิบเจ็ด ครับ ซึ่งในตอนที่ ห้าสิบเจ็ด นี้เองครับ เราจะได้เห็นเขาปรากฏตัวออกมาด้วยการใส่แว่น และยังยิงเลเซอร์ออกจากแค่ปืนอยู่ครับ ไม่ได้ยิงออกจากตาแต่อย่างใด จนถึงท้ายที่สุดก็เช่นกันครับ แสดงว่าในตอนที่ ห้าสิบเจ็ด ก็ยังเป็น G-Man ตัวจริงอยู่ครับ ในตอนที่ หกสิบ เองตัวของเขาก็ยังคงเป็นตัวจริงอยู่ครับ เพราะเราจะได้เห็นว่าตอนที่ cameraman สองหน่อผู้กล้าหาญตุย เราจะได้เห็นว่าตัวของ G-Man ไม่ได้พยายามยิงเลเซอร์ออกจากตาแต่อย่างใดครับ ตอนที่ หกสิบสอง ก็เช่นกันครับ ตัวของเขาก็ยิงเพียงเลเซอร์ออกจากปืนเท่านั้นครับ ตอนที่ หกสิบสี่ เนี่ยแหละครับ ที่เป็นตัวปลอมครั้งแรก แบบที่ผมมั่นใจว่าคือตัวเดียวกัน อันดับแรกนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าตัว G-Man ตัวปลอมเนี่ยได้เข้ามายิ้มก่อนที่จะบินหนีไปใช่ไหมครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับ ตอนท้ายสุด Titan Speakerman ถึงรีบขัด Titan Cameraman ที่กำลังชูนิ้วกับ Point of View Cameraman ครับ และชี้ไปยังจุดจุดหนึ่ง เหตุผลก็เพราะว่า Titan Speakerman เนี่ยยังเห็น G-Man Skibidi Toilet อยู่นั่นเองครับ Titan Speakerman เนี่ยถึงกับรีบโบกมือให้กล้อง ตัดจังหวะ Titan Cameraman เลยทีเดียวครับ แสดงว่าเขามองเห็นว่าเป็นโอกาสอย่างมาก และพอ Titan Cameraman เห็นอะไรสักอย่างที่อยู่บนอากาศ ที่ Titan Speakerman ชี้ ตัวของ Titan Cameraman เองก็รีบบินไปทันทีครับ และพวกเขาเองก็รีบไล่ตาม G-Man Skibidi Toilet ไป ในจุดนี้ทำให้ผมมั่นใจแล้วว่า G-Man Skibidi Toilet เป็นตัวปลอมมาตั้งแต่ตอนนี้แล้วครับ และพยายามบินให้ช้า เพื่อที่จะยังให้ Titan Speakerman เนี่ยได้สังเกตเห็นได้อยู่ครับ เพื่อนๆลองคิดดูสิครับ ตั้งแต่ตอนที่ G-Man บินหนีไป มันนานพอสมควรแล้วนะครับ แต่ถึงอย่างนั้น Titan Speakerman ก็ยังเห็น G-Man อยู่ดี นอกจากนั้นถ้าเพื่อนๆสังเกตตรงอานของ G-Man ที่ผ่านมาเนี่ยอานตรงข้างหน้าของ G-Man จะไม่ค่อยเหมือนกัน แต่ในตอนที่ หกสิบสี่ และ หกสิบห้า อานเหมือนกันเป๊ะเลยครับ และนอกจากนั้นตัวของเขายังเป็นคนที่ล่อ Titan Speakerman และ Titan Cameraman มายังสนามบินเองอีกด้วยครับ อย่างไรก็ตาม มีอีกวิธีคิดหนึ่งที่แฟนๆบางคนคิดได้ก็คือ ถ้ามองจากปลายกระบอกปืน แล้วนับว่าเป็นตัวปลอม G-Man ก็จะเป็นตัวปลอมตั้งแต่ตอนที่ หกสิบ ครับ เพราะในตอนที่ ห้าสิบเจ็ด จนถึงท้ายที่สุด ปืนของ G-Man เนี่ยจะเหมือนมีอะไรบางอย่างที่หุ้มตัวปืนไว้ครับ และมีแฟนๆบางคนคิดว่าคุณ dafuqboom เนี่ยไม่น่าลงทุนถอดออกเองครับ จะมานั่งถอดออกให้เสียเวลาทำไม ถ้าเป็นเหตุผลนี้แล้วก็ตัวของ G-Man ก็จะเป็นตัวปลอมมาตั้งแต่ตอนที่ หกสิบ ครับ โอเคครับ ปิดภาคทฤษฎีกาวแค่นี้ครับ ถัดมาเรื่องที่จะเฉลยว่าทำไม G-Man Skibidi Toilet ที่ตาบอดไปแล้ว สามารถยิงลำแสงได้ ก็เพราะว่า Skibidi Toilet ที่ปลอมตัวเป็น G-Man ได้ติดตั้งที่ยิงลำแสงไว้ที่ส่วนของตาครับ นอกจากนั้นที่ใบหูของเขาเหมือนจะมีไว้สำหรับติดต่ออะไรได้ด้วยครับ ก่อนที่เราจะได้พบว่ามีกองพลสำหรับพลีชีพคามิคาเซ่โผล่มาเพียบเลยครับ Titan Speakerman เนี่ยพยายามจะยิงตัดจังหวะ แต่มันก็ไม่ระเบิดครับ Titan Speakerman จังหวะนี้ทำอะไรไม่ได้แล้ว แต่ยังโชคดีที่ตัวของเขาเนี่ยเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งต่างจาก Titan Cameraman อย่างมากครับทำให้หลบพ้นไปได้ ส่วน Titan Cameraman ของเราเนี่ยต้องกาง barrier แทน แต่ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับ มันไม่ได้มีแค่ระเบิดครับ มันยังมีถังอะไรก็ไม่รู้ครับที่ไม่ใช่ระเบิด และผมมั่นใจว่าน่าจะเป็นกรดพิษครับ เพราะเราจะเห็นควันเขียวตอนจบด้วยครับ ในซีนนี้เองเราจะได้เห็น Secret Agent นั่งอยู่บนรถอีกครั้ง และถึงแม้จะเพียงแค่ชั่วพริบตาเดียว เราก็จะได้เห็นป้ายถนนที่เป็นภาษาอาหรับเขียนว่ามาตารอน ที่แปลว่าสนามบินอีกด้วยครับ และเมื่อเราเทียบแผนที่แล้ว ยิ่งทำให้เรามั่นใจเลยครับว่า พวกเขาอยู่ในเขตของตะวันออกกลาง ที่ใช้ภาษาอาหรับเป็นหลัก และถ้าเราสังเกตดีๆ เราก็จะเห็นป้ายการขนส่งน้ำมันด้วยครับ ถ้าเราตีขอบเขตให้แคบลงมา ก็จะเป็นประเทศที่มีสนามบิน และมีการขนส่งน้ำมันด้วย ก็จะเหลือแค่ เจ็ดแปด ประเทศในรอบๆนี้ครับ ผมคิดว่าคุณ dafuqboom เนี่ย เขาก็คงไม่อยากพูดถึงสถานที่ เพราะมันจะเป็นมาม่าได้ครับ ถัดมาในจังหวะนี้ Titan Cameraman เรียกได้ว่าบาดเจ็บสาหัส เขาชูนิ้วโป้งขึ้นมาก่อนที่จะ dislike ครับ นอกจากนั้นเขายังสูญเสียแขนขวา กล้องดำข้างซ้าย และตัวของเขาก็ช็อตไปด้วยสายฟ้าเต็มไปหมดเลยครับ ซึ่งหลังจากตอนนี้ Titan Cameraman อาจจะต้องรีบรักษาอย่างเร่งด่วนครับ ไม่งั้นตั้งแต่ตอนถัดไปความอิบอายเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นมาเยือนกับพวกพันธมิตรแน่นอนครับ เอ๊ะ หรือว่าที่คุณ dafuqboom ปูมางี้ก็เพื่อ Titan TV Man หรือเปล่า เอาจริงๆก็แอบสงสารลูกน้องที่ปลอมตัวเป็น G-Man Skibidi Toilet เหมือนกันนะครับ ตัวของเขาเนี่ยเหมือนจะไม่รู้ครับว่า ตัวของเขาจะต้องมีชะตากรรมที่ต้องถูกทอดทิ้งจากเพื่อนๆ เราจะเห็นได้จากหน้าของเขาที่โศกเศร้าและผิดหวัง ก่อนที่เขาจะยอมพลีชีพด้วยการหันหน้ากลับมาบู๊แหลก เอ๊ะ หรือว่าจริงๆแล้วมันแค่การละครชุดใหญ่กันแน่ครับ และใช่ครับ จะอะไรก็แล้วแต่พี่ปูสูตร Cameraman ของเรารอดอีกแล้วครับ คือพี่แกเนี่ยควรจะได้รับตำแหน่ง Point of View Cameraman ในตำนานไหมเนี่ย อยู่นานสุดในเรื่องไม่พอ ก่อนพี่ไททันตอนนั้นเป็น Point of View จะโดนกิกกี้จีซัน Skibidi Toilet ฆ่าตุย ก็ยังโดน Black Speaker Woman มาช่วยไว้ได้อีก โอเค bro เอาไปเลยตำแหน่งดวงดีที่สุดในโลก Skibidi Toilet